พระยายมราชตามหาเณร หลากหลายเรื่องเล่าที่เหล่าศิษย์เล่าจากประสบการณ์ตรง เป็นเรื่องที่เกิดกับตนเอง บางท่านไม่กล้าที่จะเล่า เพราะเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ พอทราบข่าวจะจัดทำเป็นหนังสือ ชื่อ เรื่องเล่าจากเหล่าศิษย์ รวบรวมเรื่องเล่าที่ลูกศิษย์คนเคารพศรัทธา พบเหตุการณ์ที่ไม่เคยคิด แต่ก็เกิดขึ้น เพราะบารมีธรรมครูบา เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ครูบาต่อรองแม้กระทั่งพระยายมราช และต่อรองจนสำเร็จ อาจารย์สมจิต พรหมวิจิตร อดีตประธานบริหารวัดพระพุทธบาทตากผ้า ปัจจุบันเป็นผู้บริหารบริษัทแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา เล่าว่า ผมเป็นคนขี้โรค เป็นโรคสารพัด พ่อแม่เป็นห่วง จึงให้มาบวชเณร ขอให้พระพุทธเจ้าดูแล สิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจที่สุด คืออยากเรียนหนังสือ ตอนนั้นชื่อเสียงวัดพระบาทโด่งดังมาก เป็นที่หมายปองของพระเณรทั่วประเทศ เป็นสำนักเรียนบาลี นักธรรมที่มีชื่อเสียง ผมจึงมาสมัครเรียนและสอบได้ สมัยก่อนต้องสอบเข้าเรียน ผมเป็นเณรตัวเล็ก เพราะขี้โรค วันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ที่สำคัญมากในชีวิตผม เสียงระฆังบอกเวลาฉันเช้า ทั้งพระทั้งเณรถือบาตรมารอที่กุฏิเบอร์ 1 ซึ่งเป็นกุฏิครูบา พระเณรเข้าแถวเรียงหนึ่ง จากพระก็เป็นเณร ให้เณรตัวเล็กที่สุดเป็นคนที่หนึ่ง ผมตัวเล็กจึงเป็นคนที่หนึ่ง ครูบาลงมาจากกุฏิเบอร์ 1 เพื่อรับบิณฑบาต พอเห็นผมจึงเรียกเข้ามาพูดว่า เป๋นว่ามึงกา พญายมราชเซาะหา มาถามหาจะเอาตั๋วมึงไป เณรตี้มีปานตี้แขน กูบ่แน่ใจ๋เลยขอไว้ มึงรักษาเนื้อรักษาตั๋วหื้อดี ตั้งใจ๋ร่ำเรียนหนังสือเน่อ ผมเอามือลูบปานที่แขนขวา ใต้ศอก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นในตัวผม โรคภัยไข้เจ็บเริ่มหาย และหายไปในที่สุด ร่างกายสมบูรณ์ ไร้โรคภัย เรียนหนังสือก็ได้ที่หนึ่ง ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ได้กลับมารับใช้ครูบา หลังจากจบปริญญาตรีแล้ว มมร. คำพูดครูบาที่ว่า เห็นว่ามึงกา ยังคงก้องและจดจำได้ดีที่สุด ครูบาให้ชีวิตใหม่ พ่อแม่ดีใจเป็นที่สุด ขอถวายความนอบน้อมด้วยเสียงเกล้า